คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบค่อนข้างเยอะ ใครที่โลกสวยและรับไม่ได้ก็ปิดคลิปได้เลยนะครับ ไหนได้ยินไหม ฮัลโหล
เออครับ
ครับบาบือน้องเบา
น้องบ้ามาป่ายางกินจ้ะ เร็ว
อะไรนะปลายางไง แล้วคุณโทรมาคุณมีอะไรผมถามเลยเนี่ยแล้วคุณจะวางสายผมตอนไหนเนี่ยผมผมจะเล่นเกมเนี่ย
เอามึงบอกห้องเราห้องอะไร
อ่ามึงจะเจอกูใช่ไหมอ่ะ
มึงมามึงเข้าเลย
มามึงมาสัตว์มึงมามึงมามึงมา ซื้อขาย ไอ ดี เกม ไอเทมโค้ดเกม บัตรเติมเกม และระบบสุ่มของรางวัลอีกมากมายที่ไม่โกงไม่เกรียน ต้องเว็บนี้เลยขั้นเทพ ดอท เอ็น จุด ที เอช ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ฮัลโหล
เออครับ
ครับบาบือน้องเบาบาบือครับ
เอ้ยน้องบ้า
ครับครับบาบือครับ
ไปย่างที่อ่ะไปย่างไปย่าง
อะไรนะอะไรนะแบบ
น้องบ้ามาไปย่างที่จ้ะ เร็ว
อะไรนะปลายางไง
เออเร็ว
แล้วบ้านอยู่ไหนบอกดิบอกอีตี้บ้านอยู่ไหนนี่ไปเลยดิ บ้านอยู่ไหนอะ
อยู่อยู่อยู่ปะยางครับ
เอากูถามว่าบ้านอยู่ไหนไอ้บ่าวมึงตอบไม่ถูกคำถามเลยไอ้บ่าวแมม กูไม่อยากเสียเวลากับมึงอะมึงวางได้ไหมมึงวางได้ไหม
เอามึงบอกห้องเราห้องอะไร
อ่ามึงจะเจอกูใช่ไหมอะ
มึงมามึงเข้าเลย
มามึงมาสัตว์มึงมามึงมามึงมาเซิร์ฟไหน ออกมาออกออกมาหน้าเลยก่อนออกมายังออกมายัง
ออกมาเรียกเลย
อ่า
อย่าอย่าปั่นอย่า
เซิร์ฟแรกนะสาม
อ่าเซิร์ฟเวอร์สาม
แล้วก็ยี่สิบห้า
ว่า กูยศไม่ถึง
มึงยศไม่ถึงแล้วมึงจะมาเล่นกับกู
มา
เอ้ย เอาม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 าเดี๋ยวผมสร้างห้องนะคุณเข้ามาเลยนะ
มึงสร้างไม่มึงบอกว่าไม่เอามึงสร้าง
เออเอาเดี๋ยวกูสร้างอยู่นี่ไงมึงเขบไปไหนวะ
ไอ้นั่นมันเด็กน้อยจังเก่งแต่หน้าจอคอมตรรกะโง่โง่
ใช่ครับผมมันเด็กน้อย เอามาห้องห้องหนึ่งมาเลยห้องหนึ่งมา
ไทเกอร์หัวเกียร์
มาดิมาดิห้องหนึ่งเนี่ยสร้างแล้วเนี่ยเข้ามาดิ
ไม่ไม่หัวเกียร์ธรรมดา
นี่นี่เซิร์ฟหนึ่งห้องหนึ่งเนี่ยเข้ามาดิผมสร้างแล้วเนี่ย ไอ้เย็ดเอ้ยเย็ดเคคุณจะเอาปืน เดี๋ยว เอาปืนอะไรเอาปืนอะไร snipe ไหม snipe ไหมกูไม่มีของเลยเนี่ยกูเอาหลัด เอฟ ซี มาเล่นเนี่ยส
เอาทำไม
snipe มา snipe มาเจอ snipe กูมา
กูกูตัดสดเอา
เย็ดสับสนด้วยวะโอ้โหมึงโหดจังวะ มึงเป็นมึงเป็นใครวะมึงโทรหากูดิมึงชื่ออะไรวะน้อง โอ้โอ้โอ้เฮียหลัดใครวะน้องพี่ยังไม่ชินเลยเนี่ยเดี๋ยว ไอ้เย็ดมึงอย่ายิงคูเลยสัตว์
จะเอาไปเอา
ไอสัตว์รอยิงนี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เย็ดเอ้ยมึงเอ้ยมึงก็โหดนี่หว่าไอ้น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูปั๊ม แค่ไปไหนวะปั๊ม
ยัดแม่กระสุนหมด ไอ้สัตว์ยัดแม่เกียนนี่หว่าไอ้สัตว์เกียนนี่หว่า เฮ้ยโหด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 ดีโหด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 ดี โหดดีโหดดียอมรับโหดดีโหดดี
ขายดีแล้วน้อง
โหดดีโหดดีกูยอมรับโหดดีโหดดี โหดดีโหดดีกูยอมรับโหดดีน้องโหดดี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  เฮ้ยมึงเอ้ยมึงก็โหดดีนี่หว่า แต่ทำไมปากมึงสะทุนจังวะไอ้น้อง ฮะ
ดีนะแก้ว
มึงก็โหดดีแต่ทำไมมึง
ที่ปาก
โง่อะสัตว์โง่มึงอะโง่ไอ้กาก กากจังวะ
Mission success.
ไหนคุณอย่างเงียบสิครับคุณเงียบทำไม คุณเงียบทำไมตอบ
แล้วก็ผมปรับ ดี พี ไอ ก่อน
เยสปรับ ดี พี ไอ ด้วยว่ะไอสัตว์ Free Fire ปะเนี่ย
แม่ง เลย จะไม่
ไอสัตว์กากไอ้เหี้ยกากไปไปไปกลับไปเล่นมาริโอไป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  ไอ้ไอ้เหี้ยเล่นปืนเล่นโกนหาไงควายแม่ดูดิไอ้น้องมันเกรียนพี่ว่ะ มึงอย่าเกรียนดิไอ้สัตว์ ก็ดูดูมันเกรียนผมเลยมันใช้ปืนกลเนี่ยไอ้สัตว์ มึงอย่ากากดิวะเอ้าโง่โง่ไอ้สัตว์โง่ไอ้เด็กโง่ไอ้เหี้ย มึงมึงยังเกรียนกูมึงยังแพ้กูเลยโอ้ยไปเล่นเกมปลูกผักไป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 กระตาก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  กุ๊ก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 กระตาก
ถ้าถ้ากูชนะ ถ้าถ้าถ้ามึงแพ้ให้ให้กูห้าสิบ
อ๋อถ้าคุณชนะผมได้เนี่ยผมต้องให้คุณห้าสิบทูใช่ไหม
ร้อยร้อยวันเนี่ย
ถ้าถ้าคุณชนะผมเนี่ยผมจะให้คุณร้อยวอลเล็ตใช่ไหม
มึงอยากเกลียนกูด่าอ่ะมึงปั่นกู
ไม่เอาก็คุณฟังผมก่อนดิจะเอาอย่าเพิ่งออกจากฐานนะ ถ้าคุณชนะผมคุณผมต้องให้คุณหนึ่งร้อยวอลเล็ตใช่ไหม
คิดด้วย
เอาคลิปด้วย
เออ
แล้วถ้าแล้วถ้าผมชนะคุณล่ะคุณให้อะไรผม
ผมให้ห้าสิบ
โอเคถ้าผมชนะคุณได้คุณจะให้ผมห้าสิบทูใช่ไหม
ผมผมแล้วแล้วเอาฟังผมอธิบายก่อนนะ
เอาละครับ
อ่า
อธิบายมา
ฟัง ถ้าถ้าผมผมให้ห้าคุณห้าสิบใช่ไหม
อ่า
ถ้าถ้าถ้าผมชนะคุณให้ผม
มามึงอย่าเหลี่ยมดิมึงอย่าเหลี่ยมดิไอ้เหี้ยมึงอย่าเหลี่ยมดิไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เหลี่ยมนี่ว่ะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่มันเหลี่ยมนี่ว่ะไอ้สัตว์
Mission fail.
เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เหี้ยมึงเหลี่ยมวะ มึงเหลี่ยมวะน้องมึงเหลี่ยมวะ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  ไอ้เหี้ยไหนมึงมึงมึงให้มึงให้มึงให้กูห้าสิบทูจริงไหมกูถามก่อน มึงให้ห้าสิบทูกูจริงไหมกูถามก่อนนี้ อ่าได้น้อง โอ้ยเจ็ดเอ้ยโหเอ้ยเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วอ่ะน้อง ได้น้องเกลียนกูจะไหมน้อง
Mission fail.
ได้มึงเกลียนกูจะไม่ได้
Okay, let's go. Fire in the hole! Blue team win.
เอามาห้าสิบทูมึงเอามาดิห้าสิบทูมึงเอามาดิ มึงเอามาดิห้าสิบทูมึงเอามาดิห้าสิบทูมึงเอามาดิ
หาร
อะไรมึง มึงท้าเกมกูท้ามึงเกมนี้มึงไปกล้าหาญเฉยอะไรวะมึงอยากกากดิวะเอามาสิห้าสิบทูมึงเอามาเนี่ยกูจะเติมบีบีเนี่ย
ไม่ได้
เอามาสิห้าสิบทูมึงเอามาดิ
ได้ได้
ให้จริงไหมผมถามก่อนให้จริงไหม
ผมขอโทษครับพี่
อะไรขอโทษอะไรมึงไม่ต้องมาขอโทษกูกูจะห้าสิบห้าสิบทูเนี่ย
อ่าแล้วกูบอกตรงไหนว่ากูจะให้มึง
เอาเมื่อกี้มึงบอกกูแล้วเนี่ยว่ามึงจะให้กูห้าสิบทูมึงเอามาดิ
แล้วแล้วใครบอกมึงอ่ะ
มึงอะบอกกูเมื่อกี้เดี๋ยวว่ามึงจะให้กูห้าสิบทูเนี่ย ไอ้สัสไม่เชื่อมึงกลับกลับไปดูย้อน stream กูดิ
เอาไอ้กูให้มึงตอนไหนอ่ะ
โอ้มึงกระเด็กกระโปงนี่หว่าไม่มีปัญญาตาไม่มีปัญญาตังเติมเกมโอ้กระจอกจังวะ
ถ้าผมชนะคุณทาแป้งไหมทาไหม
แล้วถ้าถ้าผมถ้าผมชนะคุณอ่ะ
เอาไหมถ้าถ้าคุณแพ้ทาแป้งอะเนี่ย
อ่ะแล้วถ้าผมชนะคุณอ่ะถ้าผมชนะคุณอ่ะ
ฮะ
ถ้าผมชนะคุณอ่ะถ้าผมชนะคุณอ่ะ เอาอย่างเงียบเดี๋ยวมึงมึงจะให้กูทำอย่างเดียวเลยมึงไม่ทำอ่ะมึงกากเกินมึงป๊อตว่ะโอ้
Okay, let's go.
อย่าร้องนะมึงอย่ามึงอย่าร้องฟ้องแม่นะมึงอย่าร้องฟ้องแม่นะ
อย่าให้คุณอย่าให้อย่าให้คุณมายิงแถวบ้านผมนะ
ทำไมถ้าผมถ้าผมถ้าผมไปแถวบ้านคุณแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
ทำไม
ถ้าผมไปแถวบ้านคุณแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้ว่ามาหาใครครับน้อง
มึงก็มาดิแล้วถ้าถ้าผมชนะคุณนะคุณให้อะไรผมผมถามแค่นี้อ่ะ
ทาแป้งเออไม่เอาอ่ะไปบ้านคุณ
ถ้าผมชนะคุณคุณจะให้อะไรผมตอบ
ฮะ
ถ้าผมชนะคุณคุณจะให้อะไรผมตอบ เอ้ามึงไม่กล้าตอบกูอะมึงมึงจะให้กูทำอย่างเดียวมึงไม่ทำอ่ะมึงกากจังวะมึงป๊อตจังวะ
เอาถ้าถ้าถ้าผมชนะคุณทาแป้งกลาง stream ไหม
ได้แล้วถ้าแล้วถ้าคุณแพ้ผมล่ะ
ผมทาทาแป้ง
เอามาดิ
ต้อง แอดคุณไปแล้วคุณไม่รับเอาไหมลูก
ไม่ มึงไม่ทาจริงหรอกไอ้เหี้ยมึงมึงกะมึงเกรียนกูอะ
Headshot.
ไอ้เด็กเหี้ย
มึงทาแป้งด้วยนะมึงทาแป้งด้วยนะไอ้สัตว์มึงทาแป้งด้วยนะเมื่อกี้ผมจะทาแป้งอะ
Mission success.
อีกวิมึงเหรอ
อะไร
เอาทาแป้งกูดูปะ
Okay, let's go.
เอ้า เออเอามึงพูดกับคนดูกูเลยถ้ามึงแพ้มึงจะทาแป้งให้กูดูใช่ไหม
ผมแพ้นะ
ถ้ามึงแพ้มึงมึงจะมึงจะหน้าขาวใช่ไหมเมื่อกี้มึงบอกกูแล้วอะ มึงตอบดิ
ไอ้สัตว์แป้งเต็มหน้ากูเลย
มึงส่งมาในเฟซกูนะมึงส่งมาในแชทเฟซกูเลย
ได้มึงเป็นเพื่อนยัง
ไม่ต้องเป็นเพื่อนหรอกมึงส่งมาเลยเดี๋ยวกูถ้ามึงถ้ามึงส่งจริงเดี๋ยวกูรับ add เลยในเฟซอะ
ได้
แต่แต่มึงแต่มึงถ้าถ้ามึงแพ้กูนะ เย็ด เย็ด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  เย็ดเย็ดเย็ด มึงทามาสัตว์มึงทามา มึงทามาเดี๋ยวนี้ มึงทามาดิ มึงทาดิส่งมาส่งมาส่งมาในเฟซ ส่งมาจริงเปล่าส่งมาจริงเปล่าหน้าขาวอ่ะ
จริงครับคุณลูกผู้ชาย
เอาไหนส่งมาดิส่งรูปมา
เอา เอามึงแอดจัง ไหนลูกมึงไม่แอด ไหน เอาเพื่อนเป็นเพื่อนแล้ว แอดมา หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า
<laughs> กดวางสายแม่งเลยคนดู <laughs> ไอ้เหี้ย คนดูครับโทรไปเกรียนมาหน่อยคนดู เฮ้ย เบื่อความหล่อตัวเองว่ะไอ้สัตว์ ขนาดขนาดไม่รู้ว่าเด็กเกรียนไหนโทรมาคนดู แม่งแล้วกูเจอแล้วกูตามตบเลยไอ้สัตว์โทรมาเฮ้ยอะไรก็ไม่รู้ไอ้หัวรวย
I won't go to Guantanamo, you won't put me in the jail. Oh no, you ain't never gonna catch me. You are never gonna catch me. 'Cause I'm gonna run away.